สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกเช่นเคย ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่ มารีวิวกันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นรถเก๋งกันบ้าง ก็มานำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis 1.8 SE Sport นะคะ คันนี้เป็นโฉมปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 ก็จะได้ในส่วนของชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ บอกก่อนว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ หายากนิดนึงนะคะ วันนี้เข้ามาแล้ว 1 คัน ใครที่รออยู่รีบเลยนะคะสำหรับสีดำคันนี้ในราคา 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งแค่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติดี เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยบอกเลยว่ามาดูรถคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขับดีช่วงล่างแน่น ๆ ภายในกว้างนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดออปชั่นกันนะคะว่าสำหรับคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มจากด้านหน้าเลย คันนี้นะคะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีไฟ daytime มาให้พร้อมกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ ได้ชุดแต่งมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์ล้อแม็กนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว S Sport นะคะ มาพร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ ล้อแม็กอัลลอยรมดำขนาด 17 นิ้ว นี่มีสเกิร์ตรอบคัน กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อย สวยมาก รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพ เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ กระจกเดิมทุกบานนะคะ มีโลโก้ที่กระจกทุกบานเลย การันตีว่ารถไม่มีการโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน มาดูด้านในกัน มาดูด้านในกันเลย เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดู คันนี้นะคะ ไมล์ 92,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ลูกค้าเช็คประวัติได้ ภายในเป็นโทนสีดำ โทนสีดำ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะเดิมๆ แท้โรงงานเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์ปรับออโต้แล้วนะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมด เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะ ตามคอนโซลรถไม่ช้ำไม่สึกหรอ คันนี้บอกก่อนนะคะว่า หายากนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ได้ไมล์น้อยด้วย ไมล์ไม่ถึงแสน ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย สภาพรถเข้ามาก็ประมาณนี้อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เหมือนรถใหม่ไปใช้เลย เบาะหนังสวยๆ ไม่มีแตกไม่ขาดนะคะ ไม่ช้ำ ภายในกว้างมาก เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้นะคะ แล้วก็ขับดี โตโยต้านะคะ ออกแบบมาคือแบบทนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้ก็ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูกัน เดี๋ยวเปิดข้างหลังดูกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเปิด ห้องเก็บสัมภาระให้ดูก่อน คันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระประมาณนี้รถเดิมๆรถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะคะห้อง กว้างเลย แล้วก็ ยางอะไหล่ เป็นแม็กเลยนะคะ มีอุปกรณ์ครบ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ รอยซีลจากโรงงานก็เห็นชัดเจน สภาพสวยๆ มีสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังด้วย โลโก้รถมาครบหมดนะคะ มาดูรถจริงและทดลองขับได้ รถสวยมากเงาด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งมาเลยยังไม่ได้ทำสปาปรับสภาพเลยนะคะ ยังสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเวลาเราปรับสภาพแล้วนะคะ ก็จะสวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้รีบมาดูนะคะ มาไวไปไวแน่นอน 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสำหรับ เครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน สภาพรถเปิดมาอย่างที่เห็นนะคะ สวยมาก คันนี้น็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เครื่องแห้ง เครื่องเดิมไม่มีเยิ้มนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย ตามหัวน็อตตามเครื่องนะคะ ไม่มีขยับเลย รอยมาร์กสีจากโรงงานชัดเจนนะคะ มีระบบ ABS หัวน็อตทุกตัวไม่มีขยับ คานหน้าเดิมไม่มีคดงอนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม รุ่นนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็ ทนด้วย ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย คันนี้สวยจริงนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลย สติกเกอร์มอก.นะคะ รอยเม็ดอาร์ตฝากระโปรงชัดเจน แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็อย่างที่เห็น ขนาดแค่นี้นะคะ ยังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำสปาปรับสภาพรถอีกทีนะคะ ลูกค้าจะได้เหมือนรถใหม่ไปใช้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆ ตามหัวน็อตไม่มีขยับ ไมล์90,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยหายากแล้วก็สเปครุ่นนี้หายากจริงๆนะคะนานๆจะเข้ามา วันนี้รีบมาทำรีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะคะเพราะว่าสเปคนี้ลูกค้ารอเยอะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะสนใจรถคันนี้ยังไงนะคะ Toyota Altis 1.8 SE Sport นะคะในราคา 479,000 บาทรถปี 2015 จดปี 16 นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสนใจยังไงติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติมหรือว่า ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะไม่ยุ่งยากแน่นอนต่างจังหวัดนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เอกสารไม่ยุ่งยากมีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาถึงร้านนะคะก็มีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นที่บ้านได้เลยทั่วประเทศนะคะ สนใจรถคันนี้ยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะใครที่กลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถก่อนได้เลย ยังไงก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ